เสียงอะไรอ่ะ
ไม่ดูครับ เกิดตายให้กับผู้หญิง
ใครกันเนี่ยนะคุณเดี๋ยวหลบมาทางนี้ก่อน หลบหลบมาทางนี้ก่อนนะอยู่ตรงนี้ก่อนเลยอยู่ตรงนี้ก่อนเลยอยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆนะ เออ อย่าจะไปไหนนะจะไปไหนนะ
เฮ้ยไอ้หนุ่มคนนี้ไม่เคยเห็นหน้ากูเลย
ห
ไปไหม
ยุดก่อนเถอะครับ ทับคอใหญ่พี่ ที่กอ เรือริกาอะไรเนี่ย
อย่าชี้หน้ากูกูไม่ชอบ
เขาเป็นเพศแม่แกสามารถทำตัวอุบาท บอบ้า
โอ้กับเราดูหรือมึงเข้ามา เล่นเอากูปวดหำตายห่า มึงอย่ามาโทษ เอามา ไอ้ออกมาเราหรือเข้ามา เล่นเอากูปวดหาบอกให้ กูจะประโยชน์โคความยิ่งใหญ่ มึงอยากตักใจ มาสร้าง
อย่ามาวิ่งแร่แต่หาเรื่องปัญญายักเยื้องโชยิง
แต่การมา
กูพูดจากใจอยากได้จริงๆบอกไว้สักสิ่ง อย่าซา อยากมรณาเอามาไอ้น้อง
จะตัดไม่คอ เหลือคา
พี่ไปก่อนนะ
โชคดีจบไวก็เลยได้มาตลาด มาหาซื้อข้าวซื้อของซื้อผลไม้ เดี๋ยวจะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัว
ดอกรักเจ้ายาวนะครับตีคล้องร้องเปล่ามา
ไปขายของพรุ่งนี้เช้า
เดี๋ยว
ไหนเนี่ย
ก็เนี่ย ตลาด คนเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวมึงมึง ประกาศเลย
ไอ้ห่าไอ้แค่ไม่ใช่ตุ๊กแกจะมาจับ
เออก็เป่าประกาศไปสิเพื่อน
อ้าวอ้าวอ้าว กระดองออกระดองออก
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาเรียกอะไรวะ
กระจองงองเปล่า
เออใช่ ไปเอากระดองมาไหนวะ กระดองอะไร
กระจองงอง
กระจังงองกระจังงองเจ้าข้าเอ้ย บ้านนี้เมืองนี้ ถ้าใคร เก็บว่าวของพระปิ่นทองได้ ให้เอาไปในเมืองและพระปิ่นทองจะแต่งตั้งเป็นพระมเหสี
เฮ้ย อ้าวพ่อหนุ่ม คนละเรื่องแล้ว
ถูกแล้วล่ะอันนั้นกระโดดใหญ่เลยนะ
ไม่ใช่ อันนั้นมันแก้วหน้าม้าไม่ใช่คนละเรื่องแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
ของเราชาอะไรชาอะไร
อ๋ออย่างนั้นไม่บอกที่แรก
ชาอะไรเออ
กระจองงองกระจองงองเจ้าข่าเอ้ย บ้านนี้เมืองนี้
เออ
ตอนนี้ท้าวสามนได้ประกาศหาลูกเขยให้ไปเป็นคู่แต่งงานของลูกสาวของเขาเหลืออยู่หนึ่งคนยังไม่มีสามีชื่อว่ารจนาถ้าใครจะไปแต่งงานจะเดินทางก็ไปได้เลย
เออไอ้ยาว ไอ้นี่มันสังทองแล้ว
โอ้ย
ของเราชาเนี่ย เล่นมาครึ่งเรื่องแล้วชาอะไร ชาอะไร
ชาพยอม
ถุย
ชาอะไร
คนละชาแล้ว
ชาไข่มุก
ไม่ใช่ ชาอะไรชาอะไรที่แบบไม่ใช่แบบนานอะไม่นานอะ
ชาไม่นาน
ชาไม่นานอะ
ชาเมื่อกี้
ชาวัน
อ๋อชาละวันอ้าวกระจองงองกระจองงองจะขาเอ้ยบ้านนี้เมืองนี้ถ้าใครมีวิชามีฝีมือไปจ่าไปปราบจระเข้ได้เอ่อท้าวท้าท่านท้าวพระพิจิตร
เออเอาจะเอาเท้าก็เท้าจะเอาพระก็พระ
เขา เออท่านพระพิจิตรก็จะยกลูกสาวเป็นคู่แต่งงาน
เออ